เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by อิชิสไตล์ประจำวันที่ 30 มิถุนายน 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้อะไรยังไงนวลพรรณ ล่ำซำได้เปิดเผยหลังทีมชาติไทย U-16 ปีเข้ารอบรองอาเซียนคัพในครั้งนี้โดยนวลพรรณ ล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยกล่าวชื่นชมทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน 16 ปีที่ผ่านเข้าสู่รอบตัดเชือกศึกฟุตบอล U-16 ปีชิงแชมป์อาเซียน 2024 ที่ประเทศอินโดนีเซียเมื่อวันเสาร์ที่ 19 มิถุนายนที่ผ่านมาโดยหลังจบเกมรอบแบ่งกลุ่มสาย C นัดสุดท้ายทีมชาติไทยแซงชนะทีมชาติมาเลเซียไป 3-1 เข้ารอบรองชนะเลิศไปพบกับทางด้านของทีมชาติเวียดนามวันที่ 1 กรกฎาคมนี้โดยบรรดาแป้งได้กล่าวว่า เราอยู่ในกลุ่มที่ยากมากเลยนะและก็ยากที่สุดแล้วจากทั้ง 3 กลุ่มเพราะมีทั้งออสเตรเลียและก็มาเลเซียรวมไปถึงเงื่อนไขในการคำเข้ารอบก็ไม่ง่ายนะฮะแต่เราก็ผ่านมาได้โดยฐานะนายกสมาคมเองก็ต้องให้เครดิตนี้กับทีมงานทุกคนทั้งอาจารย์รังชาญวิทย์ที่ไปอยู่กับทีมถึงที่อินโดนีเซียคุณตุ๊กปิยพงศ์คุณรุตอนุรุตโค้ชเจเด็ดและก็น้องๆนักกีฬาทั้ง 23 คนทั้งหมดนี้เป็นเพราะทุกคนช่วยกันสนับสนุนกันและกันตามบทบาทหน้าที่ของตนเองซึ่งแน่นอนว่านี่เป็นหนึ่งในชุดที่สมาคมให้ความสำคัญมากที่สุดในครั้งนี้โดยสำคัญกว่าผลการแข่งขันที่ทำให้เรานั้นเข้ารอบมาได้แป้งอยากจะชื่นชมพัฒนาการของทีมที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะทั้งในแง่ของการเล่นร่วมกันและในแง่ของสภาพจิตใจในเด็กอายุแค่ 15-16 ปีที่รับมือกับความคาดหวังและความกดดันได้ดีแต่ก็ยังมีสิ่งที่ต้องปรับปรุงแก้ไขพัฒนากันต่อไปและยังต้องอาศัยเวลาที่จะเรียนรู้จากประสบการณ์หวังว่าทุกคนจะทำให้ดีที่สุดในครั้งนี้กับเส้นทางที่เหลืออยู่ฝากแฟนบอลไทยเป็นกำลังใจให้กับทุกคนต่อไปด้วยมาดามแป้งได้กล่าวปิดท้ายในครั้งนี้ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของทีมชาติไทยพบกับทีมชาติเวียดนามในศึก U-16 ปีชิงแชมป์อาเซียน 2024 รอบรองชนะเลิศในวันจันทร์ที่ 1 กรกฎาคมเวลา 15 นาฬิกาณ สนามมานาฮานสเตเดียมถ่ายทอดสดทางช่อง Facebook และก็ YouTube และก็ FA Thailand และก็ช้างศึกในครั้งนี้ก็ฝากไปติด #เชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยชุด U-16 ปีกันด้วยครับสู้ๆนะฮะน้องๆเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงความรู้สึกแฟนบอลอาเซียนหลังเห็นประกบคู่กับทีมชาติไทยเจอเวียดนามออสเตรเลียพบกับด้านของอินโดนีเซียโดยงานนี้ทางด้านของทัพช้างศึกทีมชาติไทย U-16 ปีภายใต้การนำทัพของเสด็จเจเด็ดมีลาภนะฮะทะลุผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศหลัง พลิกแซงเอาชนะมาเลเซียไปอย่างสุดระทึก โดยการรอบรองชนะเลิศกับทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติเวียดนาม ส่วนออสเตรเลียจะพบกับทางด้านของอินโดนีเซีย โดยความรู้สึกของแฟนบอลอาเซียนหลังเห็นผลประกบคู่ทีมชาติไทยเจอกับเวียดนาม ออสเตรเลียพบกับทางด้านของอินโดนีเซีย เริ่มที่คอมเมนต์แรกกันก่อนก็แล้วกันนะฮะ ออสเตรเลียชนะไปอินโดไป 3-1 เวียดนามเสมอไทย 1-1 เวียดนามชนะจุดโทษ 4-2 จากแฟนบอลเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาสนับสนุนอินโดนีเซียและก็เวียดนามนะ คอมเมนต์ต่อมาแชมป์คือออสเตรเลีย คอมเมนต์ต่อมาสนับสนุนอินโดจากทางด้านของกัมพูชา คอมเมนต์ต่อมายินดีด้วยผู้ชนะคนแรกก็คือออสเตรเลีย คอมเมนต์ต่อมาฉันคิดว่าไทยแลนด์จะเป็นแชมป์ในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาขอให้โชคดีอินโดนีเซียและก็ออสเตรเลียจากกัมพูชาในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาว้าวการแข่งขันที่กำหนดเอาไว้ล่วงหน้าระหว่างเวียดนามและก็ไทยนั้นแทบจะไม่มีที่สิ้นสุดนัดนี้น่าดูครับ ก็หวังว่าเราดูทีมไหนจะได้เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเพื่อตำแหน่งแชมป์รายการนี้ คอมเมนต์ต่อมาขอโชคดีออสเตรเลียเวียดนามและก็ไทยจากแฟนบอลเวียดนามคอมเมนต์ต่อมาเวียดนามโชคดีมากเวียดนามอาจจะชนะในปีนี้ก็เป็นได้คอมเมนต์ต่อมาในที่สุดแล้วคู่ต่อสู้ที่ควรสำหรับทางด้านของอินโดนีเซียคอมเมนต์ต่อมาแชมป์ประเทศไทยรอบชิงชนะเลิศคอมเมนต์ต่อมาประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมสำหรับทางด้านของการูด้ารุ่นเยาว์แค่สนุกไปกับเกมครั้งนี้เพื่อจะเป็นแชมป์อย่างเป็นตกเป็นเป้าพยายามอย่างหนักและก็เรียนรู้ให้มากชนะโบนัสเท่านั้นคอมเมนต์ต่อมาผมคิดว่าอินโดนีเซียจะเป็นแชมป์ U16 ปีเพราะพวกเขาเล่นได้ดีและก็มีนักเตะคุณภาพสูงที่ได้รับความรักจากกัมพูชาคอมเมนต์ต่อมาไทยปะทะออสเตรเลียรอบชิงชนะเลิศเวียดนามเจอกันด้านของอินโดแค่การเข้านัดแข่งขันนัดที่ 3 แต่ว่ามีดราม่ามากกว่านัดสุดท้ายในครั้งนี้ซะอีกนะ คอมเมนต์ต่อมารอบชิงชนะเลิศเวียดนามเจอกับออสเตรเลียจากแฟนบอลเวียดนามนี่นะผมก็เป็นคอมเมนต์แฟนบอลอาเซียนนะฮะที่ได้กล่าวมาข้างต้นในครั้งนี้ถือว่าทุกคนนั้นก็ทำเต็มที่ที่สุดนะฮะจนทางแฟนบอลต้องมาคอมเมนต์กันถล่มทลายเลยทีเดียวนัดนี้มันมากนะครับ U16 ปีของไทยของเรา เรามาดูประเด็นข่าวต่อมาเช่นครับอะไรยังไงฟุตซอลไทยพ่ายจุดโทษมาเลเซียได้แค่ชิงที่3มอาเซียนนะโดยฟุตบอลฟุตซอลกีฬามหาวิทยาลัยอาเซียนครั้งที่ 11 รอบรองชนะเลิศเมื่อวันที่ 29 มิถุนายน เวลา 11 นาฬิกาณ สนามโกลฟุตบอลอินเตอร์เนชั่นแนลในเมืองสุราบายาประเทศอินโดนีเซียโดยเกมนี้ฟุตซอลไทยเป็นฝ่ายโดนนำไปก่อน 2 ครั้งแต่ก็ได้ตามตีเสมอจากทางด้านของ 2 ประตูจากทางด้านของณัฐนัยสังสุวรรณโดยครึ่งหลังเนี่ยทีมไทยโอกาสพลิกแซงไป 3-2 จากด้านของศตวรรษสุนทรแต่ก็มาโดนมาเลเซียพลิกแซงไป 4-3 ท้ายเกมทีมไทยเล่น power play ได้ไล่ตามตีเสมอได้อีกครั้งเป็น 4-4 จากศตวรรษสุนทรทำให้จบ 40 นาที ยังเสมอกันตัดสินกันด้วยการยิงจุดโทษไม่มีการต่อเวลาพิเศษก่อนที่จะมาเป็นมาเลเซียแม่นกว่าเอาชนะทีมชาติไทยไปได้ 5-4 ในครั้งนี้ ส่วนรอบชิงอันดับที่ 3 ไทยจะเข้าไปพบกับด้านของอินโดนีเซียหรือติมอร์เลสเต้ในวันที่ 30 มิถุนายนเวลา 11 นาฬิกาเป็นต้นไปเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงตั๋วเกม BG ดอร์ทมุนด์ขาย 1 กรกฎาคมถูกสุดนะฮะ 800 บาทโซน VIP จัดไป 2,000 บาทโดยกรณีทางด้านของ BG ปทุมประกาศราคาและก็วันขายตั๋วเกมอุ่นเครื่องนัดพิเศษโบรุสเซียดอร์ทมุนด์รองแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในวันที่ 11 กรกฎาคมณ สนาม BG Stadium เวลา 20 นาฬิกาออกมาแล้วโดยมีเงื่อนไขดังต่อไปนี้ สมาชิกของ BGPU ตั๋วปีรับสิทธิ์ซื้อบัตรเข้าชมล่วงหน้าในวันที่ 1 กรกฎาคมเวลา 10 นาฬิกาถึงเวลา 22 นาฬิกาแฟนคลับทั่วไปและก็สมาชิกตั๋วปีที่ไม่ได้มีสิทธิ์ หรือว่าใช้สิทธิ์ซื้อบัตรล่วงหน้าสามารถซื้อบัตรได้วันที่ 2 กรกฎาคมเวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไป 1 ยูสซื้อบัตรได้ไม่เกิน 2 ใบและสามารถซื้อบัตรได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นสมาชิกตั๋วปีรับส่วนลด 40% เฉพาะเจ้าของบัตร 1 ใบบัตรถัดไปคิดในราคาปกตินะ สมาชิกตั๋วปีต้องเลือกโซนและก็ที่นั่งใหม่ในครั้งนี้คอมเมนต์ต่อมาซื้อบัตรผ่านช่องทางออนไลน์เท่านั้นไม่มีบัตรขายหน้าสนามในครั้งนี้หรอกนะคอมเมนต์ต่อมาหลังจากชำระเงินแล้วไม่สามารถเปลี่ยนโซนหรือขอเงินคืนทุกกรณีและคอมเมนต์สุดท้ายก็บอกว่าซื้อบัตรเข้าชมเกมการแข่งขันได้ที่ www.bgpuonlineshop.com โดยราคาบัตรเนี่ยก็จะมีดังต่อไปนี้โซน S1 S2 W4 และ W6 และก็โซน N ไม่ระบุที่นั่งราคาใบละ 800 บาท โซน E โซน E2 E3 E5 E6 และก็ E7 ระบุที่นั่งราคาใบละ 1,000 บาท โซน W1 W3 และก็ E4 ที่นั่งปกติระบุที่นั่งราคาใบละ 1,200 บาท โซน E4 VIP ระบุที่นั่งราคาใบละ 2,000 บาท พร้อมกับรับของที่ระลึก Limited Edition โซน BGPU Hospitality มี 2 ราคา 8,000 บาทต่อคนกับ 10,000 บาทต่อคน โดยอุปกรณ์เชียร์สามารถนำขึ้นได้โดยเฉพาะโซน S1 แล้วก็ NH แล้วก็ NA สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมไปที่ Line #bgpu ในครั้งนี้นั่นครับ โอ้โห เป็นว่างานนี้นะฮะ ก็ถือว่าใครเป็นแฟน BGPU เนี่ยไปซื้อตั๋วกันได้เลยนะครับผมยิ่งสมาชิกตั๋วรายปี วันจันทร์ที่ถึงนี้เข้าซื้อก่อนใครเพื่อน เวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไปส่วนบุคคลธรรมดาก็รอซื้อวันที่ 2 กรกฎาคมในเวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไปเช่นเดียวกันครับ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทยบายชีสไตล์ประจำวันที่ 30 มิถุนายน 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ